See the rose? Do you remember what is that name?
The rose?
Yeah.
Oh.
Its name mean like the bloomer. I can't think about. I forgot. ลืมชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อุ้ยหอมไหม หอมไหม หอม <laughs> หอมลุงอาร์ตดม เดินเล่นตอนเช้าๆนะคะ เดินเล่นตอนเช้าๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตรงนู้น ถ่ายรูปกันปะ Go take a picture อาร์ต เอ๊ะเสื้อลุงอาร์ตต้องเปิดแน่เลย เพราะว่า <laughs> เท้าน้องเค้กเปิดดู เท้านี่ขนเขานะคะ สีดำๆนี่คือขนนะคะ แต่ว่าเท้าเขาเหยียบน้ำค้างนะคะ น้ำค้างตอนเช้าอ่ะ kiss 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 อ่ะ kiss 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 หมันใจอ่ะหมันใจเค้กอ่ะหมันใจเค้กอ่ะหมันใจเค้กอ่ะเค้กอ่ะหมันใจเค้กเอ้ยหมันใจเค้กเอ้ย ไปถ่ายรูป Take a picture.
Take a picture.
Take a picture with the rose. You go back, go in the back. No, no, I mean in the back there. Yes. <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะ โอเค Stay there. Okay. Take a picture. <laughs> ใคร ใครเอ่ยจะเอจะเอ น้องเค้ก นั่งเล่นเหรอลูก <laughs> เมียว เมียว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  เมียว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  อาจ๊ะเอจ๊ะเอจ๊ะเอ อาจ๊ะเอจ๊ะเอจ๊ะเอ ไม่ออกลูกเข้าไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน